ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิ้งเพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
โอเคนะครับผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาแจกโค้ดกันนั่นเองนะครับผมนะฮะกับทางด้านของ map All Star Tower Defense นะครับผมนะฮะซึ่งใน map นี้นะผมนะฮะมีโค้ดใหม่มาราวๆนะครับผมนะฮะสามโค้ดใหม่ด้วยกันนะครับผมนะแต่มีปัญหาอยู่ที่ว่านะครับผมนะฮะทำไมใส่โค้ดแล้วใส่ไม่ได้นะคุณผู้ชมฮะซึ่งปัญหานี้นะผมนะฮะมันมีเงื่อนไขอยู่นิดเดียวนะครับผมนะฮะเพียงแค่เรานั้น on เกมนะครับผมนะฮะให้มากกว่าหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะครับผมนะเราก็สามารถที่จะใส่โค้ดได้แล้วนะครับผมนะฮะอ่าฮะอันดับแรกเลยนะผมนะฮะเดี๋ยวพี่ให้ดูโค้ดก่อนเลยนะครับอ่ะซึ่งโค้ดเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะมีน้องคนหนึงเขียนมาให้นะครับผมนะบอกว่าอ่าโค้ดตัวแรกเนี่ยนะครับผมนะฮะ สองพัน gem กับ สองร้อย Stardust นะครับผมนะต้อง on เกมให้มากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมนะฮะขึ้นไปด้วยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของเลเวลของเราเนี่ยต้องมากกว่า สี่สิบ เลเวลนะครับผมนะถึงจะใส่โค้ดนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับส่วนโค้ดที่สองนะครับผมนะฮะอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นโค้ดอะไรนะครับผมนะฮะรู้สึกว่ามันทำไมมัน on เกมมากกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับผมนะฮะถึง สี่ ชั่วโมงแล้วก็เลเวลเนี่ย สี่สิบ บวกด้วยนะครับผมนะฮะส่วนโค้ดที่สามนะครับผมนะฮะเป็น Stardust ห้าสิบ เลยนะครับผมนะฮะต้อง on เกมอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะครับผมนะบวกกับเลเวล สี่สิบ ด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวพี่ลองใส่ให้ดูนะครับผมนะฮะว่าใส่ได้หรือยังนะครับผมนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยพี่ on เกมนี้มาก็นั่นไงนะครับผมนะฮะได้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ สองพัน gem กับ สองร้อย Stardust นะครับผมนะฮะโอเคก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะสำหรับใครนะครับผมนะฮะที่ใส่ได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับผมนะฮะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะกลับมาตอบให้นะครับคุณผู้ชมฮะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหฮิริโตะเจ็ดดาวครับน้องๆโอ้ยังยังไม่ได้โวดีกว่าฮัลโหล
So you're still thinking.